เจ้าคืองามแท้ เจ้าทำบุญมาด้วยแล้วเจ้าคือเกิดมางามแท้เนี่ย โอ้ย สวัสดีค่ะทุกคนมาพบแม่จ๋าพาเพลินกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนคะวันนี้แม่จ๋าพาทุกคนมาดูดอกไม้สวยๆนะ เป็นดอกไม้ในสวนสาธารณะนะคะ ดอกไม้สวยๆเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาชมความงามของดอกไม้ดูต้นนี้สิคะด้านหลังแม่จ๋าพุ่มใหญ่มากสวยมากเลยนะมันเป็นพุ่มที่ใหญ่มาก นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่จ๋าจะพาทุกคนมาชมสวนเล็กๆนะคะสวนดอกไม้นะที่เมืองที่แม่จ๋าอยู่นะที่หมู่บ้านที่แม่จ๋าอยู่เดี๋ยวเราไปดูดอกไม้สวยๆกันนะคะ ที่นี่ก็เป็นสวนเล็กๆนะคะสวนเล็กๆในหมู่บ้านนะคะ ก็จะเป็น ต้นไม้ดอกไม้นะคะตอนนี้เข้า summer แล้วนะคะทุกคน ก็ดอกไม้ใบไม้ก็จะผลิบานตอนนี้ก็คือเต็มที่แล้วนะคะ ก็จะมีเป็นสนามเด็กเล่นเล็กๆค่ะทุกคน สวนเล็กๆในหมู่บ้านแต่แม่จ๋าที่อยากจะนำเสนอคือ ดอกไม้ค่ะทุกคนเป็นคือมันสวยมากมันพุ่มใหญ่มากแล้วมันสวยนะคะมีหลายสีมากเลย เนี่ยค่ะ ทุกคน ดูใกล้ๆผึ้งก็เต็ม เนี่ยทุกคน สวยจังนี่ดูความใหญ่นะคะความใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ แม่จ๋าทำคลิปนี้มาฝากเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะเพื่อนๆคนไหนที่ชอบดอกไม้นะคะแม่จ๋าถ่ายวิดีโอดอกไม้สวยๆมาให้เพื่อนๆดูกัน สวยมาก เดี๋ยวเราจะไปดูสีอื่นบ้างต้นนี้ก็ใหญ่มากเลย อันนี้ก็เป็นอีกพุ่มหนึ่งพุ่มนี้จะเป็นสีบานเย็นทุกคน สีบานเย็น สีบานเย็นแล้วก็ข้างบนสีม่วงมีสีม่วงด้านบนด้วย นะคะ นี่ สีชมพูสีบานเย็นอยู่ด้านโน้น <laughs> ไม่รู้ชมพูเข้มแล้วกันโน้นบานเย็นน่าจะเป็นตัวโน้นคือแดงเข้มชมพูเข้มหน่อยน่าจะเป็นบานเย็นตรงโน้น นะสวยจังเลย เนี่ยเดี๋ยวมาดูสีนี้กัน เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยบานมากเท่าไหร่ก็ยังมีเป็นตุมๆนะคะดอกเขาพวกเขาตุมๆก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่กำลังจะเริ่มบานนะแต่ถ้าบานเต็มที่จะเหมือนต้นสีขาวที่แม่จ๋าถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็จะติดกับบริเวณเขาเรียกว่าอะไรเป็น บ้านพักคนชรานะทุกคนนะคะในสถานที่ตรงนั้นก็จะเป็นบ้านพักคนชรา เดี๋ยวแม่จ๋าจะ ถ่ายรอบๆให้ทุกคนดูค่ะ นู่นด้านนู้นก็ดอกไม้ ด้านหน้ายิ่งเยอะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะไปถ่ายด้านหน้าให้ทุกคนดูนะ อู้มีผู้ชายด้วย <laughs> มีผู้บ่าวเจอผู้บ่าวด้วย ผู้บ่าวก็มี ก็จะเป็น รูปปั้นอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับ เรื่องราวอะไรของเขานี่แหละเนาะแต่แม่จ๋าก็ไม่รู้นะ ก็อาจจะมีประวัติความเป็นมาอะไรสักอย่าง แต่แม่จ๋าก็จะไม่ได้ มาเล่าให้ทุกคนฟังละเอียดขนาดนั้นเพราะแม่จ๋าก็ยังไม่ได้รู้ลึกซึ้งอะไรขนาดนั้นนะคะนี่ก็เป็นอีก รูปปั้นหนึ่ง นู่นที่พุ่มที่แม่จ๋าถ่ายให้ทุกคนดูพุ่มใหญ่มาก นะคะแล้วก็แม่จ๋าก็เจอผู้ชายในสวน <laughs> เจอผู้ชายในสวนด้วย โน่นเดี๋ยวเราจะไปดูต้นพุ่มนู้นกัน ไป ก็อยู่ติดถนนนะทุกคนถนนที่ผ่านไปมาก็จะเป็นตรงนั้น ทางเข้ามานี่ก็คือเนี่ยค่ะเป็นเข้าไปก็เป็นบ้านพักคนชราแม่จ๋าก็เตรียมมาจองคิวไว้แล้ว <laughs> แม่จ๋า เตรียมมาจองคิวไว้แล้วเดี๋ยวอีกไม่กี่ปีแม่จ๋าจะมาอยู่แล้วบ้านพักคนชรานี่ค่ะทุกคนนี่ก็เป็นอีกพุ่มหนึ่งพุ่มนี้ สีชมพูนะคะทุกคนแล้วก็กำลังบานนะคะก็ยังบานเต็มไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่เนี่ยทุกคนมันยังตูมๆสดๆอยู่สวยจังเลย อันนี้ขนาดตูมก็ยังสวยนะเนี่ยกำลังตูมๆกำลังตูมๆมีตูมบ้างบานบ้าง เนี่ยทุกคน อุ้ยได้ไปปลูกไว้ บ้านที่เมืองไทยเนาะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันทนความร้อนหรือเปล่าเนาะเพราะว่ามันอยู่เมืองหนาวทุกคนดูสินี่ตรงนี้บานเยอะเลย อุ้ยลมก็แรง สวยแท้สวยแท้ สวยมากๆยนโฉมยนโฉมใกล้ๆหน่อย ลมแรงค่ะทุกคน อ้าวแล้วเราก็ค่อยๆซูมกล้องไปซูมกล้องไปอีกฝั่งหนึ่งเราจะเจออะไร นู่นพุ่มใหญ่ พุ่มใหญ่มาก ทุกคนอยากรู้ว่าพุ่มใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวแม่จ๋าจะให้ stand-in แม่จ๋าไปลองยืนดู ดู ตอนนี้แม่จ๋าส่ง stand-in ไปแล้วนะ แม่จ๋าส่ง stand-in ไปโชว์ให้ทุกคนดูแล้วนะว่า พุ่มไม้มันพุ่มดอกไม้พุ่มใหญ่แค่ไหนนะคะ <laughs> Thank you <laughs> โอเค แล้วเราก็มาดูกันโอ้โห สวย ต้นพุ่มนี้จะบานมากกว่าพุ่มที่แล้วพุ่มข้างนู้น พุ่มข้างนี้จะบานเยอะกว่าดูทุกคน เกินบรรยาย ไม่รู้จะบรรยายยังไงในความสวยของดอกไม้ ต้องขออภัยด้วยนะคะทั้งเสียงลมทั้งเสียงรถนะคะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ถนนนะคะมันอยู่ติดถนน นี่ พุ่มนั้นดอกสีขาวแต่ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งแต่ก็น่าจะนะ เป็นอีกชนิดหนึ่ง เป็นอีกแบบหนึ่งเป็นแบบนี้อันนี้ ร่วงโรยลาแล้วค่ะ ต้นนี้ร่วงโรยลาแล้วนะ นี่นะแต่ร่วงโรยลาแล้วนะตรงนี้เก่าแล้วนะ โอ้โหแม่จ๋ายังติดใจ สีชมพูอยู่ อุ้ย สะอ่อน เดี๋ยวเราไปดูอีก ดู มาดูต่อพุ่มนี้ นะคะพุ่มนี้ เจ้าคืองามแท้ เจ้าทำบุญมาด้วยแล้วเจ้าคือเกิดมางามแท้เนี่ย โอ้ย แล้วก็ทางนั้นทุกคนทางนั้นพุ่มใหญ่นะคะพุ่มใหญ่มากอันนี้พุ่มใหญ่กว่าใครเลยแต่ว่าดอกกำลังตูมนะคะดอกกำลังตูมเดี๋ยวอีกสักหน่อยมันก็จะบาน แม่จ๋าว่าพุ่มนี้จะสวยมากที่สุดเพราะมันเป็นพุ่มที่ใหญ่มากที่สุดเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่จ๋าส่ง stand-in ไป ยืนให้ดูว่าพุ่มนั้นพุ่มใหญ่แค่ไหน <laughs> แต่ว่าตอนนี้เขากำลังตูมอยู่ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเขาจะบานดูสิทุกคน นี่จินตนาการไว้ก่อนเลยว่า ถ้ามันบานมันจะสวยแค่ไหนดูความใหญ่นะคะจากที่เมื่อกี้พุ่มหนึ่งที่แม่จ๋าให้คุณสาไปยืนนะแล้วก็ดูพุ่มนี้นะนี่ความใหญ่ของเขานะจินตนาการไว้รอเลยว่ามันจะสวยแค่ไหนทุกคน นะคะ เดี๋ยวมันก็บานเนี่ยตอนนี้มันตูม มันยังตูมอยู่ ตะลุมตุ้มตุ้มอยู่ นี่ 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 นี่ตูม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 เดี๋ยวบานนะคะเดี๋ยวรอดูตอนบานนะคะโอ้โหเป็นภูเขา ภูเขาดอกไม้ ภูเขาดอกไม้ แล้วตอนนี้เราก็มาเจออีกพุ่มหนึ่ง พุ่มนี้จะสี เรียกว่าสีอะไรทุกคนสีแบบนี้สีโอรสเหรอ สีโอรสทุกคน แม่จ๋าว่าสีนี้ไม่ค่อยสวยมันจะดูจืดๆเนาะแต่มันก็ดูแปลกดีแต่ก็สวยค่ะทุกคนสวยเป็นพุ่มใหญ่ สีโอรสเนาะ เรียกว่าสีโอรส อันนี้ก็บานเต็มที่แล้วเริ่มจะ ค่อนข้างจะวัยกลางคนแล้วค่ะเนี่ย สีเนี้ยสีโอรส วัยกลางคนแล้ว นะคะ ที่แม่จ๋าบอกเนี่ยนะคะ ก็เป็นสถานที่ของบ้านพักคนชราเขาเนาะ แม่จ๋าจะมาจองไว้สักห้องหนึ่ง <laughs> โอเค ไป โอเคนะคะทุกคนสวยไหมคะนะคะ วันนี้แม่จ๋าก็จะจบคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้รอดูคลิปหน้านะคะ ว่าแม่จ๋าจะพาทุกคนไปเพลิน ไปเที่ยวไปกินแบบไหนนะคะ ทุกคนวันนี้คลิปนี้แม่จ๋าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากช่อง แม่จ๋าพาเพลินไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆท่านทุกๆคนด้วยนะคะเหมือนมาเป็นหมอลำ <laughs> นะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย